สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนก Premier Property Hua Hin อีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมบ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะคะ สามห้องนอน สามห้องน้ำค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ซอยหัวหิน หนึ่งร้อยห้า ค่ะ หรือเราเรียกกันว่าซอยเขาเต่าหัวหินนะคะ เป็นบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำที่ดิน หนึ่งร้อยแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางเมตรนะคะ เข้ามาจะเจอที่จอดรถก่อน แล้วก็เดินเข้ามาในตัวบ้านจะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ มองออกไปทางด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นค่ะ เซลลิ่งสูงนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาท ถูกมากคุ้มค่ามากค่ะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ บ้านหลังนี้ จากบริเวณห้องนั่งเล่นเนี่ย เราเดินออกมาด้านนอกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบานสไลด์ แล้วก็จะมีเป็น mosquito net ด้วยนะคะ แล้วก็แยกออกมาเนี่ย จะเป็นบริเวณห้องนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งค่ะ มองออกมาจะเป็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ บ้านบางหลังเนี่ยจะไม่มีหลังคา cover ตรงนี้นะคะ แต่ว่าหลังนี้เนี่ยจะทำหลังคา cover แล้วก็วางโต๊ะทานข้าวไว้ แล้วก็โต๊ะนั่งเล่นค่ะ ก็มองออกไปนะคะ เป็นวิวสวนแล้วก็วิวสระสบายตาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเลยนะคะ สามห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำข้างในเนี่ยเหมือนกันทั้งสามห้องนอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสะดวกสบายค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ มองออกมาก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วยเหมือนกันนะคะ สวยมากนะคะ บ้านหลังนี้ขับไปตัวเมืองหัวหินเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีแค่นั้นค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีกันแค่สี่หลังค่ะ ไม่วุ่นวายเลย อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ หิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย บอกเลยว่าตอนที่ถ่ายคลิปบ้านหลังนี้นะคะ สวยมากชอบมากเลยค่ะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อนกได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เก้า สี่ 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 หก เก้า นะคะ ติดต่อนกได้เลยนะคะ